สวัสดีครับ สวัสดีชาว ROV Realm of Valor นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นคลิปสอนลงทะเบียนอีกหนึ่งคลิปละกันนะครับ เพราะว่าพี่มีอีกหนึ่งรหัสนะฮะ รหัสนี้ใครอยากได้ลงไม่ทันนะครับ มีขายครับ ในราคา 1,000 บาท อ้าวอ้าวใครอยากซื้อขายจริงนะ ขายจริงนะ บอกเลยนะครับ ขายจริงใครไหนคนไหนที่อยากซื้อ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ ทักมาหลังไมค์ได้เลยโอนเงินมานะครับ พี่จะเอารหัสให้นะครับ ถ้ามาเล่นได้แล้วนะครับ ถ้าเล่นไม่ได้พี่ก็ไม่ขายหรอก <laughs> นะฮะ ก็ลงทะเบียนเลยนะครับ ขออนุญาตลงทะเบียนนะฮะ ปึ๊บมาปึ๊บมาพี่มีรหัสของตัวเองอยู่แล้วนะครับ อีกชื่อหนึ่งคือชื่อริวนะครับ VMX นะครับ ชื่อเกมอีกตัวหนึ่งของพี่นะครับ ส่วนรหัสผ่านนะครับ ไม่บอกแล้วครับรหัสอะไร โอเค หลังจากใส่รหัสผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เราก็ขึ้นมาหน้านี้ครับแน่มันจะขึ้นมาเลยนะฮะว่าคุณริว VMX ลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะฮะอ่านเลยนะครับกฎเกณฑ์ว่าตัวละครจะต้อง6เลเวล6ขึ้นไปนะครับจดทะเบียนแล้ว 7 วันมากหรือมากกว่านะครับ แล้วอย่างน้อยต้องล็อกอินต่อเนื่อง 3 วันนะครับ หลังจากนั้นเลือกเซิร์ฟเวอร์เลยครับเซิร์ฟเวอร์นะครับมันก็จะมีเซิร์ฟเวอร์เดียวแล้วฮะปึ๊บพอเลือกเสร็จปุ๊บนะครับมันจะขึ้นมาเลยฮะบทบาทของคุณริว VMX นะครับผมแล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ครับซึ่งหมายเลขโทรศัพท์เราก็ใส่เบอร์มั่วๆไปเลยครับ09สมมติ 096 096 951 9196 เบอร์นี้ก็เป็นเบอร์พี่นะครับโทรมาได้ถุยนะไม่ให้โทรนะครับไม่รับนะครับผมเป็นเบอร์ส่วนตัวนะครับแล้วก็อีเมลแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับอีเมลซึ่งพี่ก็มีอีเมลหลายอีเมลเหลือเกินอีเมลเดิมพี่เป็นอีเมลนี้นะครับจะใส่เลขเข้าไปเลข3อะไรอย่างเงี้ยสมมตินะหลังจากนั้นนะครับมันก็เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็กดสีเขียวลงทะเบียนได้เลยครับแน่ใจคุณที่จะต้องการที่ส่งมันนะฮะแน่นอนครับแน่นอนลงทะเบียนครับปึ๊บโอเคขอแสดงความยินดีด้วยคุณได้รับการลงทะเบียนทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วรอ SMS แล้วกันเสร็จแล้วครับโอเคตามนี้เลยครับหลังจากนั้นก็โหลดไฟล์ APK ไว้นะครับผมก็เสร็จสิ้นครับรหัสนี้ใครอยากเล่นใครอยากได้ 1,000 บาทพี่ไม่ขายแล้วนะครับเพราะน้องๆถามมาเยอะพี่ขาย 2,000 <laughs> พี่ไม่ใช่หน้าเงินนะ 2,000 รับไปเลยเอาไปเล่นดูนะครับเอาไปเล่นดู 2,000 บาทเท่านั้น 2,000 บาทพี่ไม่น่าเงินไม่มีไม่เป็นไรนะครับงั้นพี่ไม่ขายนะครับ 2,000 บาทนะครับผมรหัสนี้ 2,000 บาทคนไหนที่อยากเล่นได้ครับหลังไมค์ได้เลย 2,000 บาทเอง 2,000 บาทนะครับคุ้มคุ้มบอกเลยว่าคุ้มไปแล้วฮะไปแล้วฮะไม่มีอะไรมาแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ